รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ รายการส่องธรรมของเราได้ใช้ช่วงเวลาสั้นๆค่ะ ในการที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ผ่านเรื่องราวของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในแง่ถาวรวัตถุ นั่นก็คือการก่อสร้างวัดต่างๆ รวมจนถึงสิ่งที่สามารถที่จะมาช่วยเอื้อหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อวัดนั้นๆ วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ใดบ้างติดตามค่ะ
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง สุภาษิตนี้เรามักจะเห็นกันเมื่อไปวัดวาอารามต่างๆ เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าบ้านและวัดขาดกันไม่ได้เลย นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนที่เข้ามามีบทบาทสำคัญเป็นหลักทางสังคมเพิ่มอีกหนึ่ง คำว่าบวรจึงไม่ได้มีความหมายตามพจนานุกรมไทยที่แปลว่าประเสริฐล้ำเลิศเท่านั้น แต่ยังหมายถึงสังคมที่เกื้อกูลส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในวงเวียนสังคมนั้นๆ ความเจริญที่แท้จริงของสังคมที่จะมีความสุขจึงจะสมบูรณ์แบบ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับหลวงพ่อพระครูพิทักษ์วราทร รองเจ้าคณะอำเภอคีรีมาศ เจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญผล ตำบลหนองจิก อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย มาร่วมเรียนรู้กระบวนการทำงานของท่านที่นำพาชุมชนไปสู่ความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าด้วยองค์ประกอบของบวร เรามาติดตามกันเลยครับ
ขอเจริญพร อาตมาในนาม พระครูพิทักษ์วราทรเจ้าวาดวัดใหม่เจริญผล ตำบลหนองจิกหมู่ 4 อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยณสถานที่นี้ใช้หลัก บวร3ประการบ้านวัดโรงเรียนที่อยู่ร่วมกัน แล้วก็เดินตามรอยศาสตร์พระราชาที่วางไว้ เช่น วัด พัฒนาทางด้านจิตใจ ให้หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โรงเรียนให้การศึกษาแหล่งวิชาความรู้ ส่วนทุ่งนาทุ่งไร่ใช้ศาสตร์พระราชา มีการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวผลไม้ ผักยืนต้นไม้ยืนต้นไม้ล้มลุกอันไหนมาดัดมาแปลงเป็นพืชเป็นผักเป็นอาหาร เราก็จะไม่ หนีไปจากจุดที่ว่าพ่อหลวงเราวางไว้เช่นผักท้องนา ผักในสวนที่ทานได้ทั้งใบทั้งดอกทั้งต้น และก็เมื่อเศรษฐกิจ พอเพียงความไปอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขแล้วยังสามารถแบ่งปันขายให้มวลชนอยู่ณจุดนี้เนี่ย ไปที่อื่นๆได้แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจ ความเป็นอยู่เนี่ย เม็ดเงินหรือปัจจัยเวียนเข้ามาหาอย่างมีความอุดมสมบูรณ์มีความร่มเย็นเป็นสุข จากกระแสกระทบอะไรก็แล้วแต่ เมื่อ บ้านวัดโรงเรียนมีการแบ่งปันมีการเกื้อกูลมีการเมตตา กันแล้วความร่มเย็นเป็นสุข มันก็ย่อมเกิดขึ้น หลักทฤษฎีหรือหลักปฏิบัติคำว่า พอเพียงแล้วเนี่ย อะไรต่างๆมันก็ไม่สามารถที่จะไปนอกลู่นอกทางนอกขอบเขตอยู่เมื่อมีคำว่า หิริโอตตัปปะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปบวกกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงแล้วณดินแดนแห่งนี้ก็จะไปได้อย่าง ไม่คาดคิด และก็ ไม่ต้องมุ่งว่า จะรวยเท่านั้นเท่านี้เราอยู่อย่างปัจจุบันอย่างพอเพียงอย่างประหยัดใช้ความว่า พ่อหลวงเป็นพ่อ ของคนทุกทุกคน วัดโรงเรียนบวร ถ้าหากว่าเดินตามรอยพ่อหลวงทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรจะติดขัดหรอก เมื่อเรามี ครูบาอาจารย์คือพ่อหลวงของเราแล้ว ในบนฟ้าเนี่ยเขาหมายว่า มีใครได้บ้างคิดว่าทำให้ฝนตกลงมาให้แผ่นดินเย็น เนี่ยใครก็ทำไม่ได้มีท่านองค์เดียวที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้ไม่มีใครที่จะทำได้ความคิด ความปรีชาสามารถ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นประสบนิกร ที่ว่าแสดงจงรักความจงรักภักดีแค่การครองเรือนอย่างร่มเย็นเป็นสุขก็ถือว่าอยู่ในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมของพ่อหลวง แล้วก็จะอยู่อย่าง
ผู้คน
ร่วมกันอย่างมีความสุขเจริญพร
กล่าวขาน ตำนานองค์หลวงพ่อด
ที่ช่วยนำทุกคนผ่านพ้น
ในบางครั้งคงต้องขอขอบคุณในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ เพราะทำให้ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่พลาดการรับชมรายการของเราในสัปดาห์ใดก็ตาม สามารถที่จะรับชมได้ย้อนหลังตามที่เราขึ้นไว้ให้ในขณะนี้ และสามารถจะทำให้เรานั้นได้พูดคุยกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมว่าติดตามได้ในทุก ๆ ช่องทางค่ะ วันนี้รัตมณีกังวานไกล และรายการส่องธรรมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ